สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา ดิฉัน อาจารย์ชนกพร จำแนกวุฒิหัวหน้าแผนกสาขาวิชาการบัญชี มีนักศึกษาหลายๆคนคิดว่าการเรียนสาขาการบัญชีเนี่ยเรียนแล้วยากนะคะจริงๆแล้วเรียนบัญชีเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่นักศึกษาคิดนะคะเรียนจบแล้วมีงานทำนะคะก็ในช่วงนี้นะคะแผนกบัญชีเนี่ยมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของห้องเรียนนะคะมีการเปิดการเรียนการสอนนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะก็จะมี การใช้ห้องเรียนแบบห้อง Smart Classroom นะทุกห้องเพื่อเป็นเครื่องมือและอุปกรณ์ ในการเรียนการสอนสำหรับคณะครูแผนกบัญชีนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกท่านผู้ปกครองว่า ไม่ต้อง ห่วงนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนของสาขาการบัญชีนะคะเพราะคณะครูแผนกบัญชีทุกๆท่านนะคะมีความรู้และมีประสบการณ์นะอย่างชำนาญนะคะเพราะฉะนั้น ในสถานการณ์แบบนี้นะคะอยากให้นักศึกษาอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ในช่วงนักศึกษาอยู่บ้านนี้ก็ให้ดูแลตัวเองนะคะเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะเรียนออนไลน์กับคณะครูนะในวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะคะ ก็ ครูก็ห่วงใยนะอยากศึกษาดูแลตัวเองมากๆนะคะแล้วก็เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นเราจะมาพบกันใหม่นะคะในปีการศึกษา 2564 ค่ะสวัสดีค่ะ